กัมมุนา วัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องนิพพาน Channel จะมานำเสนอนิทานธรรมะ ให้แง่คิดดีๆ ในเรื่อง ไปอบายเพราะไม่มีโยนิโสมนสิการ เรื่องมีอยู่ว่า ในอดีตกาล ชายคนหนึ่ง มีบ้านอยู่ใกล้กับพระวิหาร ใกล้ค่ำวันหนึ่ง ชายผู้นี้อาบน้ำอยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้านของตน ขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่นั้น มีสามเณรรูปหนึ่งพายเรือผ่านมา เขาเกิดความคะนอง คิดจะแกล้งสามเณรเล่น จึงเอามือวักน้ำสาดไปที่เรือ สามเณรเห็นเข้าจึงหลบกายเพื่อจะไม่ให้เปียกน้ำ ทำให้เรือเสียหลักล่มลง สามเณรกลัวตายจึงรีบว่ายน้ำเพื่อจะขึ้นฝั่ง ระหว่างว่ายไป ก็ตะโกนด่าชายผู้นั้นด้วยคำหยาบ ชายผู้นั้นโกรธจึงเข้าไปตบที่หูสามเณร 2-3 ทีก่อนที่จะกลับบ้านด้วยอารมณ์ขุ่นมัว ต่อมาชายผู้นั้นเสียชีวิตลง เมื่อละโลกแล้ว เขาได้ท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอยู่นาน จนกระทั่งมาถึงสมัยพุทธกาล เขาเกิดมาเป็นมนุษย์ในตระกูลของเจ้าลิชวี มีนามว่า สุนัขขัตตะลิชวี เมื่อเจริญวัยขึ้นได้มีโอกาสฟังธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง จึงเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ขอบวชเป็นพระภิกษุจากพระองค์ เมื่อบวชแล้วได้ตั้งใจ จนในไม่ช้าก็ได้สำเร็จญาณบรรลุทิพยจักษุอภิญญา ภายในไม่กี่วัน เมื่อได้สำเร็จทิพยจักษุอภิญญา คือมีตาทิพย์ สามารถมองเห็นภพภูมิต่างๆแล้ว ท่านมีความปรารถนาที่จะบรรลุอภิญญาอันดับถัดไป คือทิพยโสตอภิญญา หรือหูทิพย์ พระสุนัขขตะเมื่อได้บริกรรมภาวนา แล้วก็ตั้งใจลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดทิพยโสตอภิญญา แต่แม้จะลงมือปฏิบัติด้วยความอุตสาหะเพียงไร ก็ไม่อาจบรรลุทิพยโสตอภิญญาได้ ทั้งนี้ เพราะกรรมที่เคยตบหูสามเณรในอดีตชาติ ตามมาเป็นอุปปีฬกกรรม ขัดขวางหรือขวางกั้นมิให้บรรลุทิพยโสตอภิญญาได้ ต่อมาอุปีฬกกรรมฝ่ายอกุศล ทำให้ท่านเกิดความคิดวิปริตต่อว่าเหตุที่ท่านไม่บรรลุทิพยโสตอภิญญา คงจะเป็นเพราะว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความรู้เพียงทิพยจักษุอภิญญาเท่านั้น เมื่อท่านมีความเห็นเป็นเช่นนั้น จึงสรุปเอาว่า พระพุทธศาสนาที่ตนเคารพบูชาอยู่นั้น มีความดีสูงสุดเพียงทิพยจักษุอภิญญา ดังนั้นจึงลาสิกขาแล้วไปปฏิบัติธรรมภายนอกพระพุทธศาสนา ทำให้เกิดมิจฉาทิฏฐิในใจ เมื่อเสียชีวิตด้วยความเป็นมิจฉาทิฏฐิ จึงเป็นผลทำให้ท่าน ต้องไปเกิดในนรกยาวนาน คำว่าอุปีฬกกรรมนั้น หมายถึงกรรมที่ทำหน้าที่เบียดเบียนสุขและทุกข์ที่เกิดขึ้นของกรรมอื่น ไม่ให้สุขหรือทุกข์นั้น เป็นไปยาวนาน อุปีฬกกรรมจะคอยขัดขวางผลของกรรมอื่น แล้วให้ผลด้วยตนเอง โดยจะบีบคั้น เบียดเบียนชนกกรรมและอุปถัมภกรรม กล่าวคือขณะที่ กุศลกรรม อุปีฬกกรรมจะคอยขัดขวางผลของกรรมอื่น แล้วให้ผลด้วยตนเอง โดยจะบีบคั้น เบียดเบียนชนกกรรม และอุปถัมภกกรรม คือขณะที่กุศลกรรมกำลังให้ผลอยู่ อกุศลกรรมจะเป็นอุปีฬกกรรม ไม่ให้โอกาสกุศลกรรมนั้นให้ผลต่อไป แต่ในทางตรงข้าม เมื่ออกุศลกรรมนั้นกำลังให้ผลอยู่ กุศลกรรมจะเป็นอุปีฬกกรรม ไม่ให้โอกาสอกุศลกรรมนั้นให้ผลต่อ เช่น ถ้าหากว่าชนกกรรมทำให้เกิดมาดี อุปัตถัมภกกรรมก็สนับสนุนให้ชีวิตดียิ่งขึ้น แต่อุปีฬกกรรม จากอกุศลกรรมที่เคยกระทำไว้ อาจจะทำหน้าที่บีบคั้น เบียดเบียน สัตว์นั้นให้ลำบากให้ตกต่ำได้ แต่หากว่าชนกกรรมนำให้เกิดมาไม่ดี และ อุปัฏฐัมภกกรรมก็เข้ามาสนับสนุน ซ้ำเติมให้ชีวิตนั้นตกต่ำและลำบาก แต่อาจมีกุศลกรรมที่สัตว์นั้นเคยกระทำไว้ มาเป็นอุปปีฬกกรรม ทำหน้าที่เข้าไปทำให้สัตว์นั้นมีความสุขความเจริญขึ้นได้ อุปปีฬกกรรมนั้นก็มีอยู่สองฝ่ายเช่นกัน ถ้าเป็นอุปปีฬกกรรม ฝ่ายอกุศลกรรม ก็ย่อมทำหน้าที่เบียดเบียนทำร้ายความสุขความเจริญ แก่เจ้าของกรรม แล้วบันดาลให้เขาได้รับความทุกข์ความเสื่อมอันเป็นผลของตนต่อไป